ใจเย็นใจเย็นไม่ดีกว่า ซึ่งก้อนเมื่อวานไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบเพศได้แม่ยังห่วง
มุมน้อย พี่อันนี้เขาตั้งท้องอย่างยัง
ยังครับ เออ เออ ไหน ก็ไปยังเหรอมีไป มันบอกแล้วว่าไม่กัด
เดี๋ยวโอเคมันรู้ว่าผมต้องการอย่างนั้น
เขาก็อยากลองเหมือนกัน
มันรู้
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมคะ ไปแล้วเลย เฮีย ดูงูไหมดูพี่ไหม ไปดูลูกเสือ